บอกเลยว่ามันเปลี่ยนเยอะมากนะครับ มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนแต่เครื่องที่เขาพูดกันนะ ของดีเซลเนี่ยจะแตกต่างจากตัวเบนซินอย่างสิ้นเชิงเลย เขียว สีเหลือง สีแดง มันคืออะไรล่ะ ซึ่งเครื่องไลออนเนี่ยนะครับ ถูกทำโดยมีลูกสูบทั้งหมด 6 ลูก ถูกวางแยกไว้คนละฝั่งเป็นกราไฟต์ข้อดีคืออะไรครับ มันทนทานนะ มันทนทานระบายความร้อนได้ดี 4A เนี่ยมีเพิ่มมาให้ หมายความว่าตัวเนี้ย boost ไม่เยอะนะคุณผู้ชม คอม้าเป็นอลูมิเนียมแล้ว สวัสดีครับ ผม Max CAR168 นะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ YouTube Max CAR168 ก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมใน channel ที่เห็นด้านล่างด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมมารีวิวตัว Ranger V6 3.0 นะครับ ซึ่งลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยบอกว่าทำไมไม่เห็นช่องแม็กคารีวิวเลยนะครับ เพราะถ้าเป็นรถเดิมเนี่ยน้อยมากที่ผมจะรีวิว แล้วก็รถที่เกษตรนวมินทร์เนี่ยน้อยมากที่จะมีคนมาแต่งแบบเขาเรียกว่าอะไร รถที่มันไม่แต่งอ่ะมีน้อยมากๆนะครับ คันนี้นะครับเป็น 3.0 คันแรกเลยนะที่ลูกค้าแต่งได้เต็มขนาดนี้นะครับ เป็น 3.0 เลยคันแรกที่เอามาแต่งขนาดนี้นะ ตัวนี้ราคามันอยู่ที่ 1,519,000 บาทนะครับ เป็นตัว Wildtrak นะ V6 เครื่อง 3,000 ให้กำลังแรงม้าที่ 250 แรงม้า แรงบิด 600 นะครับ มาพร้อมเกียร์ e-shifter 10 speed หลายๆ คนเนี่ยเขาบอกว่ามันก็เหมือนกันแหละพี่นะ เครื่องเดียวแค่เปลี่ยนเครื่องเฉยๆไอ้อะไรเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างช่วงลงช่วงล่างเหมือนกันหมดนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมเลยนะครับ แต่ว่ามันเปลี่ยนอะไรบ้าง บอกเลยว่ามันเปลี่ยนเยอะมากนะครับ มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนแต่เครื่องที่เขาพูดกันนะครับ มันเปลี่ยนไปเยอะหลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ใช่ชุดแต่งอันนี้นะ อันนี้ชุดแต่งเดี๋ยวเราจะมาทีหลังนะครับ เรามาดูกันที่ห้องเครื่องกันก่อนนะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้นะมีชื่อใหม่นะครับ ไม่ใช่ชื่อเดิมนะ ไม่ใช่ชื่อใหม่ ไม่ใช่ชื่อเดิม ปกติแล้วเนี่ยฟอร์ดเนี่ยจะมีเครื่องตัวก่อนอันนี้เขาเรียกว่าเป็น 2.2 เป็น 3,200 เนี่ยมันเป็นเครื่องพูม่านะพูม่าก็คือตัวไม่ใช่รองเท้าสตั๊ดนะ ไม่ใช่ยี่ห้อพูม่านะพูม่าคือเสือดำนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตัวอีกตัวหนึ่งก็คือแพนเทอร์นะแพนเทอร์ก็คือไอเสือที่มันปีนต้นไม้ได้เสือแมวอ่ะเสือนะเสือดาวเสือดาว มาถึงตัวนี้ครับเป็นไลออนหรือว่าราชสีห์นั่นเองนะครับ ซึ่งเครื่องไลออนเนี่ยนะครับถูกทำโดยประเทศอังกฤษนะครับทำและวิจัยที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็การที่ทำเครื่อง V6 เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ของ Ford นะครับ มันเป็นเรื่องโบราณของ Ford ดีกว่า คือต้องเรียกว่าเรื่องที่เขาแบบถนัดอยู่แล้วไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำ V6 นะครับ ไม่ใช่ครั้งแรก เพราะว่ารถที่ขายดีอยู่แล้วอยู่เมืองนอกเนี่ยมันก็เป็นพวก V8 อะไรเขาก็มีนะครับที่ขาย F150 อยู่เมืองนอกเนี่ย ทีนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องตัวนี้กันก่อนนะครับ เครื่องตัวนี้ถ้าเราเห็นด้านบนเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะเป็นฝาโฟมเหมือนกันนะครับ แล้ว ตัวนี้มันเป็นเครื่องแบบกาไฟคุณผู้ชม ซึ่งปกติแล้วรถยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องแบบอะไรอ่ะเป็นเครื่องแบบเป็นอลูมิเนียมมั่งเป็นเหล็กมั่งอะไรมั่งแต่ตัวเนี้ยนะครับเป็นกราไฟต์ข้อดีคืออะไรครับมันทนทานนะมันทนทานระบายความร้อนได้ดีนะครับแล้วก็มีน้ำหนักเบาด้วยนะทำไมต้องมีน้ำหนักเบาเดี๋ยวเราจะมาพูดอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้การวางเครื่องแบบนี้เขาเรียกว่าเครื่อง V6 ครับ V6 เป็นยังไงคุณผู้ชมดูตรงนี้ออกมาให้กล้องมาข้างนอกหน่อย นะลักษณะเครื่อง V6 คืออย่างนี้ครับจะเป็น V แบบนี้นะเป็น V shape ลงไปนะเป็น V shape นี่คือการวางเครื่องแบบ V6 นะครับซึ่ง V6 เนี่ยจะมีลูกสูบทั้งหมด 6 ลูกถูกวางแยกไว้คนละฝั่งผมบอกกันนะว่า V6 ของ Ford มี 2 ตัวนะมีเบนซินกับดีเซลที่ผมรีวิวเนี่ยคือดีเซลซึ่งลักษณะของดีเซลเนี่ยจะแตกต่างจากตัวเบนซินอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับซึ่งตัวเบนซินเนี่ยตามหลักแล้วนะถ้าเป็นเบนซินที่อยู่ในแรปเตอร์เราเนี่ยตามหลักเลยลูกสูบแต่ละฝั่งที่เป็น V อย่างนี้นะฝั่งนี้3สูบฝั่งนี้3สูบถ้าเป็นตัวแรปเตอร์เบนซินเนี่ย มันจะมี2ท่อก็คือ สูบแต่ละฝั่งเนี่ย คายออกไอออกไปเนี่ยออกท่อทีละข้างเลยนะครับออกทีละข้างสูบฝั่งขวาคายฝั่งนี้ออกด้านท้ายฝั่งซ้ายคายฝั่งนี้ออกด้านท้ายแต่ถ้าเป็นดีเซลเนี่ยมันไม่ได้ออกซ้ายขวาครับมันจะรวมกันมาตรงกลางทีเดียวแล้วถ่ายออกไปด้านท้ายก็คือตัวท่อไอเสียนั่นเองนะครับแล้วเครื่องแบบนี้เนี่ยมันก็จะสร้างงานงอกแก่ช่างนิดนึงนะครับแล้วมายกสูงแบบนี้ด้วยนะคือยังไงครับเวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง รู้ไหมครับว่าน้ำมันเครื่องอยู่ตรงไหนกระปุกน้ำมันเครื่องนะครับปกติแล้วแค่ขึ้นห้อยแล้วยกน้ำมันเครื่องถอดตัวกรองออกได้เลยใช่ไหมแต่นี้นี่ครับเอามือล้วงอย่างนี้อาจจะล้วงยังไงนะเปิดฝานี้ออกและตัวน้ำมันเครื่องมันอยู่ข้างในคุณผู้ชมนะต้องเปิดนี้ออกทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องมาหาเก้าอี้แล้วนะครับช่างอาจจะต้องระวังนิดนึงอาจจะเป็นหัวเข็มขัดหรืออะไร <laughs> ไปขูดรถลูกค้าเวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องได้นะก็ต้องดูนะ <laughs> ครับอันนี้จะสร้างความยุ่งยากให้ช่างนิดหนึ่งแล้ว มันเปลี่ยนอะไรไปอีกคุณผู้ชมนะ electronic brake booster ครับหรือว่าเบรกไฟฟ้า คุณผู้ชมสังเกตตรงนี้ป่ะที่เป็นสีเนี่ยสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีแดง มันคืออะไรล่ะนะครับมันคือตัวที่นะปล่อยน้ำมันเบรกให้แต่ละล้อไม่เท่ากันนะโคตรจ้าบเลยอันเนี้ยนะครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็นโหมดแบบเบรกไฟฟ้ามีตัว pressure ปรับแรงดันอยู่ด้านนี้แล้วการกระจายแรงเบรกเนี่ยที่เขาทำสีไว้เนี่ยสีฟ้าสีเขียวสีอะไรพวกเนี้ยนะครับมันเอาไว้นะในการทำให้การเบรกเนี่ย มันสมดุลในแต่ละล้อไม่เท่ากันนะ ทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะอันนี้ครับมาดูฮะ ถ้าตรงนี้อาจจะมองไม่เห็น คือมันมีด้านหน้าด้วยแล้วก็ด้านหลังนะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่นะคุณผู้ชมนี่ที่มือผมจับอยู่นี่ตรงนี้ตรงโช้คไม่รู้ตากล้องเห็นหรือเปล่านะ ตรงใต้โช้คเนี่ยนะ เดี๋ยวนะ เข้าไปอีกนะตรงสีเขียวๆบริเวณนี้แค่ตรงนั้นแหละนะ ตรงนี้เนี่ยมันคือตัวเซ็นเซอร์ที่ตรวจรับแรง G G คือการสั่นสะเทือนนะครับ คล้ายๆ G string ไหมไม่ใช่นะ G การตรวจจับการสั่นสะเทือนนะครับ เป็นแรง G นะ ว่าล้อไหนเนี่ยมันมีการสะเทือนหรือมีการยกขึ้นนะครับ คือฟอร์ดมันรู้หมดเลยนะ ถ้าเป็นค่ายญี่ปุ่นเนี่ยก็จะแค่มีไว้เพื่อปรับระดับไฟหน้าเท่านั้นนะครับ แต่ฟอร์ดเนี่ยมีไว้ปรับในเรื่องของสมดุลเบรกด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นด้วยพวก traction control ทั้งหลายแหล่นะครับ ซึ่งไอตัวเซ็นเซอร์เมื่อกี้สมมุติว่าคุณลูกค้าไปออฟโรดนะ ไปออฟโรดเช่นเราไปขี่ ล้อหน้า เหยียบหินข้างนี้อย่างนี้นะ ล้อนี้อยู่ข้างล่าง ล้อหลังลอยนะ พอเราขี่ไปเนี่ย มันจะทำการนะครับล็อกนะเซ็นเซอร์มันจับได้ว่าล้อมันยกไงมันก็จะทำการกระจายแรงเบรกนะ ไม่ให้ล้อที่มันลอยเนี่ยทำการเบรกได้นั่นเองนะครับ ก็มาถ่ายน้ำหนักไปทางฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นอาการประมาณนี้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปคุณผู้ชมมาดูนะ คืออะไรบ้างนี่ครับ ตัวกล่องควบคุมตัวนี้เปลี่ยนนะ ปกติถ้าเป็นตัว 2,000 มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ นี่คือตัวกล่องควบคุมตัวพัดลมหน้าเครื่องที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ มีใหญ่ขึ้นแล้วอะไรเปลี่ยนอีก กล่อง ECU ครับ นี่คือ ECU อันเบอเริ่มเลย ถ้าเราเห็นในตัว 2.0 เนี่ย กล่อง ECU จะดูเล็กมากเห็นไหม อันนี้อันเบอเริ่มเลย หมายความว่ามันมีการควบคุมที่ค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับ แล้วนะตัวนี้สังเกตดูตรงนี้ครับ ตรงช่วงท่อตรงนี้ครับ ท่อตรงนี้ เป็นกราไฟต์เหมือนกันคุณผู้ชม เป็นกราไฟต์ไม่ใช่ยางนะ เป็นกราไฟต์นะครับ ไม่ใช่ยางนะ แล้วก็ตัวขนาดอินเตอร์คูลเลอร์เนี่ย จริงๆ ตรงนี้มันมองไม่เห็นหรอกนะ อินเตอร์คูลเลอร์นี่ นี่ตรงนี้ก็ได้เนี่ยตากล้องเข้ามาดูตรงนี้นะ บริเวณมือผมชี้นิดนึงนะครับ แผงอินเตอร์จะมีขนาดหนาขึ้นนะ จะมีความหนาขึ้นถ้าดูแผงอินเตอร์ไม่เท่าเดิมนะ ไม่เท่าตัว 2.0 นะครับ ตัว 2.0 แผงอินเตอร์จะมีความเขาเรียกว่ามันแบนกว่านี้นะ อันเนี้ยมันจะมีความหนาขึ้น ซึ่งหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าตัวเนี้ย boost ไม่เยอะนะคุณผู้ชม boost มันไม่ได้ถึงตัวเก่านะ ไม่ถึงตัวเก่า 40-50 ตัวนี้ถือว่า boost น้อย แต่ไปลงลึกตรงในส่วนของตัวเครื่องที่เขาถูกวางเป็นเครื่อง V นั่นเองนะครับ แล้วเครื่อง V ตัวนี้มันถูกเปลี่ยนมาเป็นเครื่อง V ที่นะ ใช้เป็นเครื่องที่เขาเรียกว่าแบบกราไฟต์ครับมันจะมีความทนทานมากกว่าระบายความร้อนได้ดีกว่านั่นเองนะแล้วสังเกตดูบริเวณนี้ก็คือหัวฉีดจริงๆถ้าเราถอดมาจะเห็นหัวฉีดเลยหัวฉีดมันจะแยกกันคนละฝั่งนะคือฝั่งนี้3ฝั่งนู้น3นะครับก็จริงๆมันวางคล้ายแรปเตอร์เบนซินนะวางเหมือนแรปเตอร์เบนซินเลยเพราะว่าผมเคยดูแรปเตอร์เบนซินไปแล้วแต่ที่มันต่างกันคือ มันออกรวมเป็นท่อเดียวครับถ้าเป็นแรปเตอร์เบนซินเนี่ยมันจะออกทีละข้างนะซ้ายขวาไม่เหมือนกันแบตเตอรี่ก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่ก็คือเป็นแบตเตอรี่ของตัว AGM นะครับก็จะเป็นตัวนี้ 80 แอมป์ 800 CCA เท่าเดิมนะเป็นแบตเตอรี่เจลเหมือนเดิมนะครับนี่ น้ำยาแอร์วางเหมือนเดิมครับระบบน้ำยาแอร์และวางเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงกล่องฟิวส์ยังวางตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะถ้าเราดูดีๆนะครับตรงนี้เป็นช่องบังคับทิศทางลมนะสังเกตดูบริเวณนี้จะมีที่มือผมไว้เนี่ย มันจะเว้าอย่างนี้คือถ้าเราปิดฝากระโปรงเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ มันจะบังคับให้ลม เดินเป็นทรงนี้ครับ สังเกตดูถ้าเราปิดฝากระโปรงปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมดูตรงที่มือผมจับเมื่อกี้แต่แรกนะลมมันจะเข้ามาบริเวณนี้นะครับเข้าบริเวณนี้แล้วถูกบังคับทิศทางลมเนี่ยให้เข้าไปในกรองฝั่งนี้ก่อนนะครับเข้าไปในกรองฝั่งนี้แล้วสังเกตดูเขาทำตัวนี้มานะเป็นท่อยางซึ่งมีทรงเกลียวแบบนี้จริงๆเนี่ยท่อตัวนี้มันสามารถที่จะขยายตัวยืดหดได้นะครับบางคนบอกว่า โอ้ยเดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นแบบ ช่างนู้นช่างนี้ทำที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นอลูมิเนียมไหมที่เป็นแบบจัดทรงดัดทรงดัดทรายเราอะนะครับจริงๆผมว่าแบบนี้ดีกว่านะเพราะเป็นการออกแบบของเขามาโดยการคำนวณค่าปริมาตรของอากาศมาอย่างดีแล้วและรูเข็มขัดที่เขาให้มาเข็มขัดที่ให้มาเนี่ยที่รัดท่ออินเตอร์เนี่ยไม่ได้ดูแบบกระจอกแบบ10 บาท20 บาทนะคุณผู้ชมนะดูแบบ งานดีมากนะครับนะสำหรับตัวนี้ โอเคนะนี่คือ เครื่องของตัวนี้นะแล้วมีส่วนอื่นอะไรที่เปลี่ยนไปอีกนะครับในเรื่องของด้านล่างเนี่ย rack พวงมาลัยเนี่ยมีการเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะใหญ่ขึ้นกว่าเดิม rack พวงมาลัยสำหรับตัวนี้นะตัวจะไม่ได้ตัวเล็กเท่ากับตัว 2.0 นะเพราะว่าอาจจะด้วยกำลังขับของเครื่องนะ ที่มันมีเขาเรียกว่า น้ำหนักแรง torque ที่มันมากขึ้นน่ะเพราะว่า torque 600เนี่ยบอกเลยว่ามันเอาเรื่องเหมือนกันนะขนาดผมเคยขับตัวเบนซินน่ะที่ torque มันแค่เท่าไหร่เองนะ500 กว่าๆนะก็ถือว่ามันแรงแล้วแต่เจอตัวนี้ผมว่ามันดึงมันกว่านะครับนะโอเคนะทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวชุดแต่งคันนี้ด้านนอกกันบ้างเบื้องต้นคันนี้คือสีขาวนะผู้ชม นี่เพิ่มเงินค่าสีนะนี่มันสีขาวมุกนะครับเนี่ยขาวมุกเนี่ยเรา wrap สติกเกอร์ใหม่เป็นสีนี้เลยนะ Miami Blue เห็นไหม Miami Blue นะครับ Miami Blue ก็คือสี ฟ้าที่เป็นแบบไมอามี่นั่นเองนะครับนี่คือ Miami Blue นะและบอกเลยว่า เจ้าของรถ คันนี้นะ จ้าบมากนะติดสติ๊กเกอร์ Ford Performance เป็น Hoonigan เนี่ยแต่ว่า พี่เขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเคนบ็อกไงเคนบ็อกก็เสียชีวิตไปแล้วเนาะนะครับก็เป็นนัก drift ถ้าใครเคยดูคลิปที่เขา drift พวก Ford Fiesta Ford Focus นั่นเองนะครับคันนี้เปลี่ยนอะไรบ้างนะนอกจาก wrap สี Miami Blue นี่เลยกันชนหน้าเป็นแบบ Hamer แบบนี้นะติดไฟหน้าของตัว Hamer เพิ่มความสว่างเข้าไปอันนี้บ่งบอกได้ว่าไปลุยจริงๆ 1,000,000%นะครับกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่ตัวชุดลากจูงยังมีเหมือนเดิมเซ็นเซอร์หน้ายังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้มาดูด้านไฟ bi-matrix ครับไฟ bi-matrix ยังมีให้เหมือนเดิมนี่คือ option ที่ Ford ภูมิใจนำเสนอเลยนะครับเพราะว่าไฟพวกนี้มันอัจฉริยะมากๆมันสามารถปรับสูงปรับต่ำเองได้อัตโนมัติมีปรับกระจายลำแสงได้เองไม่รบกวนเพื่อนร่วมทางโดยการใช้ในส่วนของตัว กล้อง ADAS ด้านหน้านะครับในการจับแสงนั่นเองนะครับส่วนตัวนี้นะไม่มีนะติดตั้งเพิ่มไม่เฉยให้มันดูแบบเหมือนตัว Ford Performance อะที่เป็น Raptor นะครับ ทีนี้อะไรเปลี่ยนอีกนี่ตรงบริเวณนี้ครับนะเขาเรียกว่าคอม้าครับนะ คอม้าถ้าสังเกตตรงนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตถือกล้องให้ดูนิดนึงนะครับ บริเวณที่ นี่ผมซูมเข้าไปนี่คอม้าคุณผู้ชมดูเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียมเลยนะ คอม้าเป็นอลูมิเนียมแล้ว ตั้งฉากไปด้านหลังนั่นเองนะครับตั้งฉากไปด้านหลังหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าที่เป็นคอม้าอลูมิเนียมเนี่ยแล้วตั้งฉากไปด้านหลังเนี่ยทำให้การเบรกของ Ford เนี่ยที่เป็นตัวนี้เนี่ยมันดีขึ้นนะครับมันดีขึ้นคือเวลาที่เราเบรกและคนที่นั่งอยู่ ด้านหลังเนี่ยมันจะไม่ผงกหัวลงไปนะครับมันทำการ ดึงลงด้านล่างนะครับเพื่อให้การเบรกมีประสิทธิภาพและเวลาที่เราไปลุยออฟโรดเนี่ยนะเวลาที่มันรถมันมีการกระแทกเยอะๆนะตัวอลูมิเนียมเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นไงนะครับไม่เหมือนเหล็กมันจะช่วยให้การขับขี่เนี่ยมันขับขี่ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับแล้วทีนี้ครับเราทำการเปลี่ยนปีกนกใหม่นะซึ่งปีกนกเนี่ยไปหาซื้อมั่วๆไม่ได้ด้วยนะต้องเป็นปีกนกเฉพาะของตัว 3.0 เท่านั้นด้วยจะบอกว่าอ๋อสั่งปีกนกเลยครับพี่เป็นรถ Wildtrak บอกร้านแค่นั้นไม่ได้ครับอาจจะได้ 2.0 มาแล้วเดี๋ยวจะงานเข้าทีหลังนะครับแล้วจานเบรกเนี่ย ตัวนี้มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าตัว Wildtrak 2.0 นะมีขนาด 342 มิลลิเมตรใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแบบเดิมเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้อันนี้คือจานเบรกมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเขามีการปรับสมดุลเบรกใหม่ซึ่งตัวโปรแกรมของตัว เบรกที่เป็นเบรกไฟฟ้าของ Ford เนี่ยที่เป็นตัว 3.0 เนี่ยก็ถูกโปรแกรมใหม่เหมือนกันให้ฉีดน้ำมันเบรกที่ผมชี้ตั้งแต่แรกแล้วทำใหม่เหมือนกันไม่เหมือนตัว 2.0 นะคือเปลี่ยนใหม่ไปเลยด้วยความที่ว่ารถมันอาจจะแรงขึ้นหรืออะไรขึ้นเขาต้องเปลี่ยนใหม่ไปเลยนะครับนะในส่วนของตัวฐานล้อช่วงล่างก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชมแล้วที่สำคัญคืออะไรไหมเพลาหน้าครับเพลาหน้ารุ่นนี้เป็นอลูมิเนียมทั้งดุนนะนี่ถ้าผมยกขึ้นให้ดูได้เนี่ยผมยกให้ดูเลยนะปกติบางค่ายเนี่ยเป็นแค่ครึ่งเดียวนะครับแต่อันนี้ เพลาขับหน้าเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะให้เป็นอลูมิเนียมมาเลยข้อดีคืออะไรครับข้อดีคือช่วยให้ มันไม่มีความร้อนในเรื่องของเพลาหน้าแล้วถามว่าไม่ใช้บ่อยพังไหมไม่พังครับนะเพราะว่ามันไม่ได้สะสมความร้อนเหมือนตัวที่เป็นเพลาเหล็กนั่นเองนี่คือข้อดีของตัว 3.0 ที่เป็นตัวดีเซล V6 ตัวนี้นั่นเองนะสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเป็น V6 มีอะไรบ้างนอกจากหน้าตา มีแค่นี้ครับ จริงๆก็ติดกันได้นะมีแค่นี้นะตัวกล้อง360องศามีให้เหมือนเดิมนะครับมีให้เหมือนเดิมคันนี้ยกสูงขึ้นมานะครับ2นิ้วเปลี่ยนโช้ค Profender เป็นตัวท็อปเลยแล้วก็เปลี่ยนบันไดข้างเป็น Hamer นะ จริงๆนะซื้อรถ1.5 ล้านคันนี้ผมบอกเลยว่าแต่งไปแต่งมาเนี่ยซื้อ Raptor ได้เลยนะเพราะใช้เงินแต่งเยอะมากนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยเราก็ wrap สีดำให้นะด้านหลังก็ติดตัว roll bar ของ Ford มีให้อยู่แล้วไปเพิ่มตัวนี่ครับ roller coaster นี่ roller shutter นะครับติดเพื่อเป็นแบบกระบะท้ายนะครับ แล้วดิสเบรกหลังมีเหมือนเดิมครับรุ่นนี้แต่ว่าคันนี้นะที่เห็นยางรถอย่างเงี้ยคือใส่ยาง305คุณผู้ชมเนี่ยยาง305นะใส่ขึ้นมานะครับเนาะแล้วก็ยกสูงขึ้นมา ด้านหลังก็ติดสติ๊กเกอร์ Hoonigan นะ Hoonigan นี่ก็จะเป็น เคยเห็นรถของ Ken Block อ่ะนะครับใครไปเปิดดู search ใน YouTube ดูนะครับ Ken Block นี่เป็น Hoonigan อย่างนี้แหละนะครับนะสี Miami Blue นะโคตรเท่นะครับนี่ กระบะท้ายยังเหมือนเดิมนะแต่สีขาวข้างในบางคนบอกไม่ wrap เหรอไม่ wrap ครับถ้า wrap ข้างในผมบอกเลยว่าแพงเพิ่มอีกเท่าหนึ่งนะ wrap อย่างนี้นะมันมีหลายเกรดนะครับนะมีหลายเกรดนะครับแล้วของแต่งเนี่ยไม่สามารถรวมในราคาของรถยนต์ได้นะครับรวมไม่ได้นะครับต้องจ่ายแยกต่างหากหลายๆท่านถามมาว่าเอาไปรวมในราคารถได้ไหมแต่งเพิ่มไม่ได้ครับเมื่อก่อนไฟแนนซ์เคยให้ทำนะครับแต่เดี๋ยวนี้ทำไม่ได้แล้วนะด้านในนะเป็นประมาณนี้ก็จะเหมือนกับตัว Wildtrak ที่เราเคยเห็นกันนั่นแหละนะครับเหมือนกันเลยนะ หน้าจออะไรก็เหมือนเดิมนะแต่สิ่งที่มันไม่เหมือนเดิมคือ เวลาที่เราขับขี่นะครับเวลาเราขับขี่เนี่ย มันไม่เหมือนกับตัว ปกตินะมันมีตัว 4A มาให้ตรงนี้เห็นไหม 4A เนี่ยมีเพิ่มมาให้นะครับเหมือน Raptor เลย 4A คือยังไงครับที่ผมบอกเมื่อกี้แหละที่มันมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านหลังเมื่อกี้คุณผู้ชมเซ็นเซอร์ตรงเมื่อกี้มันจะทำการจับ 4A ให้ด้วยเช่นถ้าพี่เข้า 4A แล้วรถมันรู้ว่าตอนนี้เราวิ่งในออฟโรดอยู่มันจะปรับอัตโนมัติเลยว่าข้างหน้าเนี่ยอาจจะเป็นด้านหน้า50หลัง50หรือด้านหลัง80ข้างหน้า20นะครับ Ford มันจับให้เองเนี่ยคือความอัจฉริยะของ 4A นะครับนะไม่ต้องไปคอยหมุนหมุนเหมือนอะไรกันให้มันแบบยุ่งยากนะครับไฟสูงออโต้มีให้หมดหน้าจอเนี่ยทำงานได้เลยหน้าจอเนี่ยเพียงแค่เรากดอย่างนี้ครับนะหน้าจอเพียงแค่พี่ๆเนี่ยกดเข้าไปนะกดเข้าไปอยากจะได้แบบไหนนะ สมมุติหน้าจอเนี่ยมันจะมีการตั้งค่าหน้าจอบริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงโหมดออฟโรดเร่งด่วนที่อยู่บริเวณมือผมตรงนี้ กดเข้าไป1ครั้งนะพอกดไป1ครั้งโหมดออฟโรดขึ้นมาเป็นอย่างนี้ครับนะ เห็นไหมจะมีกล้องมีอะไรบอกแล้วนี่กดใช้ diff lock ครับกดได้เลย นี่กดเข้าไป ล็อกเลยนะครับ นะหรือว่าจะใช้โหมดลงเหวนะต้องโหมดลงเหวจริงๆนะไม่ใช่ไปลงทางเฉยๆแล้วไปกดใช้นะคันหน้าเขาจะไอ้นี่เอานะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะลงดอยช้ามากๆนะครับถุงลมนิรภัยมีให้รอบคันนะมีหมดทุกอย่างสิ่งอำนวยความสะดวกความปลอดภัยเบรกมือไฟฟ้าเบาะปรับสูงต่ำได้8ระดับนะครับถุงลมนิรภัยเนี่ยครบคันเลยนะแล้วก็กระจกตัดแสงอัตโนมัติพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า 100% หมุนไปเนี่ยเบามากล้อขนาดนี้หมุนเบาๆเลยแล้ว รุ่นนี้นะพวงมาลัยเปลี่ยนไปคันเร่งเปลี่ยนไปเบรกก็เปลี่ยนไปเช่นเดียวกันอยู่ที่โหมดขับขี่ที่เราเลือกเช่นโหมดธรรมดาโหมดปกติโหมดลากพ่วงนะครับถือว่ารุ่นนี้มันตอบโจทย์สำหรับใครรู้ไหมคนที่ชอบขับรถเดินทางไกลบ่อยๆเช่นลูกค้าอาจจะไปออกทริปประเทศจีนขับไปเวียดนามนะไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่ที่เป็นทางไกลแล้วก็อยากจะลุยจริงๆเพราะว่าแรง torque ค่อนข้างเยอะนะพอ torque เยอะเนี่ยผมบอกแล้วว่าเขาในประเทศไทยเนี่ยเหยียบไปนะไปได้หมดทุกที่นะครับ ถ้าลูกค้าชอบสาระความรู้แบบนี้นะครับติดต่อผมได้นะหรืออยากซื้อรถกับผมก็โทรมาที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้หรือ add LINE ID มาคุยกันนะครับสำหรับนี้ลาไปก่อนนะพี่สวัสดีครับ